เฮ้ยทุกคนนี่มัน G โฟร์ UR ทุกคนเป็นไงโหมามาให้เราเล่นในดวลเรียลไทม์นะทุกคนนี่เลยไงแล้วก็วันนี้เป็นวันที่แปดพฤศจิกายนนะก็มาให้เราเล่นพองั้นเราต้องทำการจัดแล้วฮะทุกคนปาลุยมาแล้วก็ทำการให้นี่ก่อนเลยฮะชุดมัธยมนะติดต้านทานแล้วก็จะนำ damage ที่รับ สิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูค่า เอช พี นะช่องแล้วก็ความเร็วบอกหกไปเลยตีฮะพลังแฝงโจมตีหนึ่งการไปเริ่มเลยดีกว่าทุกคนก็จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไหนซีทวนรางวัลแรกเจอกับโอเคสามร้อยยี่สิบสองไม่เยอะมากฮะนี่เลยงานอันดับแรกฮะกดไปเลยฮะไม่ต้องคิดมาก แล้วก็กดนี่ก่อนเลย อ่าต่อต่อสู้เหรออันนี้เป็นเทคนิคอีกหนึ่งแล้วกันแล้วก็ แพ้รอบนี้ไม่เป็นไรฮะผมขออยากเล่นหน่อย ผมอยากเล่นกระบองเหล็กอ่ะไม่เคยได้เล่นเลยไงเอาอะไรงั้นล่ะผมเปิดก่อนเงี้ยผมแม้ไม่มีสายต่อสู้ผมก็เปิดก่อนได้มาถึงแม้ผมจะโดนรอบเดียวอาจจะตายได้นะมาเอานี่ไปซะ ซซิกุระซอยนี่เลยไงเป็นไงหลอดเลือดนายเยอะแล้วก็ฟุคาเกโตไปฮะขาจ้าสั่ง นี่ไงสี่แสน damage ฮะแล้วก็ซ้ำต่อเนื่องเลยไงระเบิด ปั้งไปไงว่าดี โอเคฮะผมก็เกือบตายแล้วนะ <laughs> แย่เลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยฮะ นายน่ะใจเย็นๆเราคุยกันได้ อ่าเรามานั่งจิบชาคุยกันก่อนดีกว่านะโอ้โหตายหมดเลย แม่หืมชื่นใจจริงเลยแล้วเขาก็สวนมา โอ้โหรอบนี้ทั่วพลังสูงมากแปดร้อยสี่สิบสี่ มาฮะทำการลุยเลยกันมานี่เลยไงสามตัวก่อนนะแล้วก็หมาฟ้าบ้าแม่มาเฮ้ยเดี๋ยว เอานี้มานี้มาดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้ออกแล้วก็เป็นชนะคุ้มกามาดีกว่าโอเคตามค่าฮะเรามีสตันด้วยนะนี่มาก่อนเลยตรงนี้แล้วก็ G โฟ อยู่ตรงนี้ แล้วไปทางอยู่นี้แหละ ก็ชนะคุ้มกาอยู่ตรงนี้โอเคฮะโซนนี้ผมเปิดก่อนตามคาดนะได้เวลาบวกขยี้คนที่มีถ้วยรางวัลแปดร้อยสี่สิบสี่แล้ว เราจะสังหารไปก่อนใครกด auto เนี่ย โอเคฮะโจมตีไปเรียบร้อยนะก็ฟุยไคเกโตะซ้ำต่อ แล้วปุ๊บป้าไปไงล่ะสามแสนแปดหมื่น damage แล้วซ้ำต่อฮะ โอเคฮะเก้าหมื่นหนึ่ง damage เขาเปิดตามมาฮะแต่ speed เขาน่าจะต่ำกว่าผมนะน่าจะเปิดที่หลังผมแหละ แล้วฟุยไคเกโตะธรรมดามา ขึ้นเลเซอร์คลั่ง ถือว่าแรงนะทุกคนสามแสนเชียวนะโอเคก็โจมตีนี่ไปหนึ่งทีนะก็ขอทำการ stun นายเลยนะเพื่อนนายคงไม่ได้เล่นแล้วล่ะเพราะว่ามีทนายแล้วด้ามการออกลงเรียบร้อยนะก็ลาก่อน G โฟ นายเลยกันดีใจที่พวกคุณฉันก็ดีใจเหมือนกันนะ ปัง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 รอยฮา stun ไปนะไหนน่ะโอ้โหอันนี้มาฮะ <laughs> ฉันจะให้คุณได้รู้สึกถึงความแท้จริงแล้ว G โฟ ขอโจมตีแล้วก็ฟูไคเกโตะซ้ำมาฮะก็ฟูกิซังขอซ้ำมาเหมือนเดิมโอเคเหมือนเดิมเลย โอ้นั่นนายมีอะไรจะสั่งเสียไหมเพื่อน ตีธรรมดาใส่ G โฟ ไปบีบอัพพลังจิต ลาก่อนนะ G โฟ นายมาได้แค่นี้แหละ เฮ้ยตายได้ไงอะ เพื่อนเพื่อนใจผมตายได้ไงฮามารอบที่สามมาทุกคน เอานะของการปิดฉากเลยกันนะคืนเลเซอร์ข้าง นี่ไงโอ้ไม่ตายด้วยเนี่ยโอเคสตันแน่นอน <laughs> ไม่ปล่อยอันติได้ไม่ได้หยุดน่าจะเป็นใบนะแล้วก็ลาก่อนนะ ฝีมือไม่เร็วนี่ ก็ผมไม่สนใจอันดับอ่ะผมขี้เกียจสู้ละอาถ้วยไปเถอะเพื่อนเพราะว่าเราไม่ได้มีใจที่จะมาไต่แรงนะ โอเคฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะก็ได้เห็นพลังของ G โฟร์ เรียบร้อยเนาะผมก็ไม่น่าได้สุ่มฮะทุกคนเพราะว่าตั๋วไม่พอด้วยไง นายดีลองนะอันนี้ที่เป็นทีปีศาจอ่ะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอรับชมครับผมโหเอาเรื่องนะเนี่ย G โฟร์ อ่ะ